สวัสดีครับ ก็กลับมากับช่อง McKaby เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับเกมที่ชื่อว่า F I S T นะครับผม F I S T F I S T นะ ไม่ใช่แบบ Fish ที่แปลว่าปลา เป็นอ่าแปลว่ากำปั้นเนาะ ก็มันจะเป็นเกมแบบแนว Action ทู ดี นะครับผม สไตล์แบบแนว Metroidvania หรือว่า Castlevania หรืออะไรแบบที่มันแบบเป็นเดินข้างๆ เหมือนพวกอะไรนะ Bloodstained อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะเป็นเกมตัวละครที่เป็นกระต่ายครับ ที่เป็นแบบหมัดเป็นแบบเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับผม เป็นเกมแบบแนวผจญภัยเนื้อเรื่องเดินข้างนะครับผม ใครที่ชอบสไตล์แนวเกมนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะมันลงแทบทุกแพลตฟอร์มเลย มีทั้ง พี สี่ พี ห้า Nintendo Switch แล้วก็ตัว Steam นะครับผม อันนี้เราจะมาเล่นให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เล่น normal แหละ ใครที่ชอบแบบว่าแนวแบบ Action ทู ดี เก็บเลเวลตะลุยเนื้อเรื่องผมว่าเกมนี้ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าเขาโปรโมทค่อนข้างดีเลยแหละ ภาพก็สวย เนื้อเรื่องก็ดี อันนี้คือยังไม่ได้เล่นนะ เห็นเขาบอกว่าดี ผมภาพคือสวย ตัวละครน่ารัก <coughs> feel เหมือนแบบดูการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์อะ ตัวละครเป็นการ์ตูนนะนะ แบบก่อนเริ่มมาก่อนเล่าเรื่องก็จะเป็นแบบว่าตัวละครในเนื้อเรื่องหลักหรือตัวเอกของเราหรือเพื่อนตัวเอกก็แบบโดนไล่ล่าแล้วก็หนีอะไรเงี้ย feel ดูการ์ตูนเลย เฮ้ย นี่อยู่มิดการ์ดปะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง
Happy birthday, Ray! Want to have a drink together?
ใช่ชื่อเรา ปะ
Here you go. Two bowls of longevity noodles. Eat it while it's hot. Curfew is approaching and I should start packing up.
Some other day. I'm not in the mood. What's going on?
Urso's been arrested. The Iron Dogs just came. This was Urso's, but I hid it for him. I don't understand this.
This machine still works.
Oh, Urso's been taken to Torch Tower. That's it. I've never heard of any Furtizen leaving Torch Tower alive.
<sighs>
เริ่มแล้วยัง มา เริ่มสักที
This is Old Town. Torch Tower is to the northeast.
กด กด Y ต่อย B กระโดด กด A จับ มีจับด้วยเหรอ
You dare wander about during curfew, buddy?
มาละ
Get him!
Heavy Attack X คือ Heavy
Out of my way.
มีเงินด้วย อย่างนี้ก็แปลว่ามีให้ซื้อของ อ๋อ กด R คือ Dash โหยสบายเลยอะ เย้ฟิลล็อกแมนชัดๆ คือ บทจะมีหลายอาวุธให้ใช้ด้วยนะ มีไอเทมให้ใช้ มี map map ยังไม่เปิดเนาะ เช็ดพวกอาวุธที่เอาไว้ให้แบบว่าแบบไปที่ที่สูงได้ขึ้นได้ได้มากกว่านี้มีเลเวลวะไม่มีเลเวลแปลว่าอาจจะมีแบบใส่ชุดก่อแล้วก็ใส่พวกอาวุธอื่นคิดว่าน่าจะต้องมีอาวุธอื่นแหละเฮ้ยเห็นอะไรเอ้ยเอาเงินมาจะแมวโง่
Why? Why do we have to guard this broken, broken transformer? And they say some dumbass bear hacked our... Didn't, didn't they catch that dumbass bear? If... Then shut up. That'll save some power.
เอ้ยบังอาจนักอย่าหาเรื่องกับพี่พี่หมัดใหญ่
Transformers. What did Urso get up to?
คือ ได้อะไรใหม่แน่ๆเลย นี่ไง ใช่ปะปีนขึ้นกำแพงหรอ โอเค ก็คงจะไปตรงนั้นได้แล้วล่ะ
Missing map data. Uh, looks like the tracking function is still offline. Rayton to Urso. I need to get to Torch Tower right away.
ไป อืม อืม เอาตังค์มา <laughs> มันต้องมีอะไรแน่ๆ มันต้องมี อ๋อ มันมีของให้ซื้อไง มันมีอาวุธอื่นก็ต้องมีให้ซื้อแหละ อันนี้คือ ability อ๋อ แปลว่ามีทั้งหมด แปด ความสามารถใช่ไหม แบบ เฮ้ย แจ๋วอะ จับมันดิ อุ้ย มานี่ ขึ้น ขึ้น อืม ล็อกแมนชัดๆ เฮ้ย เหมิง ต่อย อืม อืม ไม่ใช่ อ๋อมีอีก โห แปลว่ามี น่าจะมีให้สำรวจเยอะเหมือนกันนะ อุ้ย ขอไปทางนี้ก่อน ทางนี้ดู ดูเหมือนมีอะไรมากกว่า แค่นี้ เฮ้ย มีของล่าง จดหมาย แล้วนี่คือ น่าจะเป็นแบบทางที่แบบทำให้ลงไปเร็วขึ้น เฮ้ย แต่ฉากข้างหลังคือสวยนะ เนี่ยเหมือนมิดกาเลยอะ ฟิลคล้ายๆ แบบสลัม แต่เดี๋ยวข้างล่างไปได้ไหม ข้างล่างยังไปไม่ได้ ไม่ ไม่ใช่ปัญหา
The number of dog patrols has increased.
เอ้ย
Torch Tower can't be far away now.
เออ อืม อืม อย่าให้พี่โหด อย่าให้พี่โหด อะไร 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 ช้าไปไหม เอ้ย มึงอะ มานี่ อืม ไปนู่นเลย โคตรขี้โกง เฮ้ย เกมสนุกมากเลยอะ ชอบ ชึบ กระโดด ฮึบ นี่ เป็นไงล่ะ อือหือ กระปุกแมว กระปุกหมู เอาตังมา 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 เออ ดี โห แบบมันมีสำรวจเยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้ไม่ได้ไป อืม มานี่ เข้าไปพุ่งต่อไม่ได้ โห แบบ อาจจะไม่ได้สำรวจเยอะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมึนจน จนไปไม่ถูกอะไรขนาดนั้น แม็ก เอช พี เซฟละ โอเค แค่เปิดประตูนี้ จัดไป
He's gone. <laughs> You sure keep...
First. Tad.
I...
Ray.
นี่คือ ซ่อมกับ unlock skill ต้องซ่อมอะไรด้วยเหรอ อ๋อ แค่ save คิดว่าน่าจะแค่ save แหละ เฮ้ย มีอัปเกรด อัปเปอร์คัทไม่เอาอ่ะ อันนี้ใช่แบบทุบลงมาปะ เฮ้ย ดูได้ ดูได้ เอ้ย เยส อย่างโหด นี่มัน combo สามก๊กชัดๆ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ต้องอันนี้ ซื้ออันนี้ ซื้อได้ปะ ทำไมอ่ะ ซื้อไม่ได้เหรอ หัวใช้สองร้อยเหรียญ เดี๋ยว ไปหาก่อน เฮ้ย ถ้ามันมีเยอะอยู่นะ เจอศัตรูสักทีสิ เฮ้ย ดาบมันสวยนะเว้ย แบบ แบบ feel แบบ Nier Automata แต่เดินแค่แบบ สอง ดี อะ <laughs> Action สนุกนะ เออ ชอบอะ มาละ โอ้ย อยากกลับไปซื้อของ อยากกลับไปซื้อท่าเลยอะ ตังค์ถึงแล้วอะ แต่ loading แม่งนาน บอส ใช่ ไหม
Responsible for hacking the terminal? Why did the boss order us? There's a group of them, so it's all. The drill is up.
ฆ่าเลยได้ปะ ฆ่าได้นี่ อ๋อ แต่ว่า object objective ก็คือแบบให้กลับไปเนาะภารกิจ ให้กลับไปที่เมืองเก่า
I need to get my hands on the transformer drill to climb Torch Tower. Hmm. Better head back and find someone who knows where the drill is.
โอเค อือหือ ตัวนี้ยังไปไม่ได้ โอเค แปลว่าต้องกลับไปที่เมืองนั้น กลับไปที่เมืองแรก พอดีเลย จะได้กลับมาซื้อท่าพอดี
Officer, pump is just carrot juice and water. I'm just a snake oil vendor. I, I wouldn't dare.
Looking for weapons? I've got...
ต่อยกระเด็นแล้วก็ระเบิดเลยโคตรโหด
Wang, where can I find the transformer drill?
Shh. Keep it.
That's right.
It's no doubt guarded, but go through the secret door on...
Thanks.
Master Wu is really spry for his age. All thanks to... Want a bottle for a little pic?
น้ำแครอท อ่ะ ขอกลับไปซื้อท่าก่อนนะลุง คือท่ามันต้องมีอ่ะ ไม่งั้นมันเดินไปต่อไม่ได้ แต่ขอดูอันนี้นะ ไม่เอาอ่ะ มันธรรมดาไป นี่มันต้องท่านี้ เดี๋ยวละล่าง เฮ้ย ยังโหดอ่ะ แต่ไปก่อน พี่พร้อมสู้มากตอนนี้ ไหนลองโอ้ยแม่งตายก่อน เงิน น้ำยาเพิ่มเลือดใช่ไหมอ้าวว่ะ บอสว่ะ แค่ศัตรูธรรมดา อุ้ย อืม ไปตรงนั้น อิช อิช อืม ดนตรีก็พอนะ เชดโคตรหนุก
Master Wu, you still got some fight in
อันนี้ ไงเจอแล้ว
<laughs> It's little Ray. What do you want?
I came for the transformer drill. I heard
Hmm, I see.
they got
อ่ะอาจารย์จะสอนวิชาใหม่ เฮ้ย อาจารย์เวอร์มาก นี่ มันอาจารย์ชิฟูเนี่ย
This is just a minor trick. The fist is a machine, after
<laughs> อ๋อ ให้ต่อยอันนี้ใช่ปะ อย่างนี้นี่เอง อัปเกรด อะไรอีกแล้ว มันเหมือนไอ้นี่เลย มันเหมือนเกม Metroid มากกว่าแบบ พอไปในจุดๆหนึ่งแล้วคือไปเอาท่าใหม่อะไร ก็คล้ายๆกัน กระโดดสองครั้งเหรอ จริงเด้ เช็ด มาว่ะ ท่ากระโดดยังเหมือน คิดดูแล้วกัน นานในที่สุดก็บอสสักที รอมานานมาก มาครับ มาอีหนู
You weren't around here when I was a kid.
เอ้ย โดนอาจารย์หมาอาจารย์บูเข้าไปก่อน เอ้ยเฮีย <laughs> เอ้ย ขอโทษ หนึ่ง สอง อืมอืมเดี๋ยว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 รอชะเอ้ย เดี๋ยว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 ทำอะไรวะเนี่ย เอ้ย โดนหมาอาจารย์บูเข้าไปเกาะแตกเป็นไงล่ะ มึง อาจารย์บูกูสุดยอด เฮียละ เฮียแล้ว เอ๊ะ อ๋อ โอเค โอเค ไม่ได้แดก บอกเลย คือแบบดนตรีมันพอมากเลยนะ ถ้าจบ โห สุดยอดพี่ต่าย
This feral was tough,
ได้มาแล้ว
and carrying a data disk too.
กลับไปหา อาจารย์มัตตบู
Better report back to Master.
You should learn Rising Punch.
เซฟจ้า พอเลย เฮ้ย คือสนุกอะสนุกมากอะไม่คิดว่าแบบจะสนุกขนาดเนี้ย โอเค ใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับผม นี้มีแบบไลฟ์สด Facebook Page นะครับผมใครที่เล่น Final อยู่เงี้ยแบบ Final สิบสี่ ออนไลน์ก็สามารถเข้ามาจอยกับผมได้นะ แบบว่าผมก็อาจจะมีแบบไลฟ์สดวันเว้นวันหรือแบบอาจจะทุกวันก็แล้วแต่ดูอีกทีหนึ่งก็สามารถไปเล่นกับผมได้นะครับผมมีกลุ่มแบบกลุ่มเล็กๆแบบคุยกันน่ารักน่ารักนะใครที่แบบสนใจก็ไปดู ได้ หรือมีเกมอะไรแนะนำก็สามารถบอกผมได้นะ
This time I
ผมจะได้หามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะ <laughs> เหนื่อยแล้ว พูดเหนื่อยมาก โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย